สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านสบายดีพี่น้องสปปลาวนะครับสวัสดีคนไทยที่อยู่ทุกมุมโลกนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการ ปลูกผักกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ อ่า อาจจะเป็นคลิปที่ดับฝันนะครับสำหรับท่านสำหรับบางคนนะครับที่อยากจะปลูกผักชีนะครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับการปลูกผักชีมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกคุณคิดนะครับ วันนี้เราถ่ายทำคลิป YouTube นะครับท่ามกลางสายลมที่รุนแรงนะครับแล้วก็ นะครับท่ามกลาง ฝนที่ กำลังจะตกนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะ แนะนำนะครับ ขออนุญาต วันนี้จะ พาทุกท่านนะครับมา แก้ไขปัญหานะครับ ในด้านของการปลูกผักชีนะครับ ปัจจุบันนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เออเมื่อก่อนนะครับปลูกผักชีมานะครับไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอนะครับเรื่องของ ผักชีเอ่อหนอนกินผักชีนะครับแล้วก็ ปลูกมาก็ยังไม่เคยเจอนะครับเพลี้ยลงผักชีแต่ว่า ปีนี้นะครับมันเกิดอาเพศอะไรก็ไม่รู้นะครับปลูกผักชียากมากนะครับ ซึ่ง เป็นความโชคดีนะครับที่ผมไม่ต้องไปทำคลิปที่ไหนเลยนะครับเพราะว่า มันเกิดกับแปลงผักชีของผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพถ่ายให้ท่านดูนะครับแล้วก็ เป็นภาพนิ่งนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ผม เอายามาผสมให้พวกท่านได้ดูกันนะครับพร้อมๆกับ แต่ว่าตอนฉีดเนี่ยคงไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่มีช่างภาพนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับตอนนี้กำลัง ฉีด หอมแบ่งอยู่นะครับ ซึ่ง เป็นความโชคดีนะครับ บางคนอาจจะ <laughs> ว่าเป็นการดับฝันนะครับเพราะว่าปลูกผักชีนะครับไหนจะเรื่องยุบตายนะครับไหนจะเรื่องไม่งอกนะครับไหนจะเรื่อง สารพัดปัญหานะครับไหนจะความแห้งแล้งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นกพิราบก็ปะนั้นนะครับก็สามารถทำลายอนาคตของเราได้นะครับ มาดูวิธี สู้กับมันนะครับว่าเราจะเอายาอะไรมาจัดการกับมันนะครับ เรื่องของหนอนนะครับ อืม ผักชีเป็นผักที่บอบบางมาก มันคือ อีมามิกตินเบนโซเอตนะครับหรือถ้าเรามีนะครับ อะบามิกตินนะครับ เราก็สามารถ ใช้ได้นะครับแต่ว่าที่ผมเลือกตัวนี้นะครับเพราะว่ามันราคาถูกและมันก็เป็นผงนะครับและมันก็ เป็นยาเย็นด้วย อืม แล้วทีนี้อันนี้เรื่องของหนอนนะครับ ฉีดผักชีนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือ อะซีทามิพริด <laughs> ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอย่างไร ผม เรียนน้อยนะครับแต่ให้ท่านเข้าใจว่า มันคืออะซีทามิมิพริดประมาณนั้นนะครับ วิธีใช้นะครับเนื่องจาก เอ่อผมจะเป็นคนที่ใช้สารเคมีไม่สิ้นเปลืองนะครับ และเราก็จะเริ่มฉีดตั้งแต่ผักชีอายุสามสิบวันขึ้นไปนะครับวิธีการฉีดก็คือนะครับฉีด หนึ่งครั้งแล้วก็ฉีดครั้งนี้แล้วนะครับงวดหน้าอีกห้าวันเราก็ฉีดนะครับจากนั้นเราก็หยุดเลยเราไม่ต้องฉีดอีกนะครับ อันนี้เป็นซองขนาดเล็กนะครับก็คือนะครับ เอ่อสิบกรัมนะครับ เราใช้ต่อน้ำยี่สิบถึงยี่สิบห้าลิตรวันนี้ผมเอาเป้นะครับตัวที่ เอ่อ มีความจุยี่สิบลิตรนะครับและก็ เพิ่งทำการล้างถังด้วยสารพิเศษนะครับ มันก็จะมีคลิปนะครับให้ท่านดูนะครับใน YouTube ว่าล้างถังพ่นยาอย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่ต้องถอดนะครับไม่ต้องถอด อุปกรณ์ออกมาล้างนะครับคือสามารถเอาตัวนี้เอาสารสิ่งนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เปิดน้ำใส่ให้เต็มแล้วก็กดหัวฉีดนะครับสตาร์ทหัวฉีดนะครับสามารถใช้ได้ทั้งนะครับเป้พ่นยาไฟฟ้าและเป้พ่นยานะครับเครื่องยนต์นะครับ หรือจะเป็นเป้แบบไหนก็ช่างนะครับเป้โยกก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าบางอย่างนะครับถ้าเราเอ่อเราใช้ถังใช้สารเคมีนะครับมันบางทียาตัวนี้ไม่สามารถฉีดกับผักได้นะครับบางทียาตัวนี้นะครับไม่สามารถฉีดกับผักชนิดนี้ได้นะครับเรา เอ่อเพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าผักพวกเราเนี่ยนะครับ ลงทุนมหาศาลนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้จะใช้ให้ดูนะครับ อันนี้ นะครับใช้เยอะ เอ่อใช้นะครับเดี๋ยวผมมีถ้วยอยู่ผมจะใส่ถ้วยหนึ่งเลยแล้วก็อันนี้ผมจะใส่ซองหนึ่งเลยนะครับ สามารถนะครับผสมกับ สารจับใบนะครับเวลาท่านเลือกซื้อสารจับใบก็เอาที่มันดีๆแพงๆนิดนึงนะครับอย่าได้ ประหยัดมากนะครับไปหาใช้ของที่กากๆนะครับอย่างเช่นขวดละสี่สิบบาทขวดละร้อยกว่าบาทอย่างนี้นะครับ เอ่อผู้ขายหรือผู้โฆษณานะครับ ไม่ได้มี ความหวังอะไรกับพวกเรานะครับคนที่มีความหวังความคนที่ ฝากว่าอนาคต <laughs> คือเราฝากอนาคตไว้กับสารเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเลือกใช้นะครับเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับขอให้ เราพยายามเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ จะเล่าให้ฟังอีกแป๊บหนึ่งนะครับก็คือนะครับเราก็ ใช้ร่วมกับนะครับสารจับใบนะครับแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะครับหนึ่งซองถ้าเป็นขนาดเล็กๆอย่างนี้ก็ ใส่ไปหนึ่งซองนะครับแล้วก็อันนี้สัก เออสักสามสิบกรัมก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราสามารถผสมกับยาบำรุงนะครับยาฆ่าหญ้าได้นะครับในกรณีที่ผักชียังไม่โตเท่าไหร่ยังไม่ใกล้ถึงวันถอนนะครับเราสามารถใส่ผสมกับยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ยาบำรุงนะครับสารอาหารจำพวกซิงค์สารอาหารเสริมๆอะไรต่างๆนะครับแล้วก็น้ำหมักชีวภาพหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านรู้สึกไม่สบายใจนะครับ ควรฉีดตอน ค่ำๆนะครับตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ก็ประมาณ สี่ห้า โมงเย็นแล้วแหละนะครับลมค่อนข้างจะแรงนะครับผมพยายามจะพูดเสียงดังๆเพื่อให้พวกท่านได้เข้าใจกันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลย ลมแรงนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ฝั่งนู้น <laughs> เอาเก็บบรรยากาศให้ดูอีกนิดนึง ครับลมกำลังโชยเลยครับ บนพื้นที่นะครับร้อยกว่าไร่นะครับเราก็ทยอยปลูกผัก นะครับไปเรื่อยๆ อ่าไม่มีผ้าปิดจมูก ก็ เออผมใส่ประมาณ ห้าสิบกรัมเลยนะครับ นะครับจะฆ่าอะไรต้องฆ่าให้ตายเด็ดขาดนะครับอย่าไปเลี้ยงมันไว้นะครับเสียเวลาครับ และมันก็สามารถผสมนะครับร่วมกับยาฆ่าหญ้าได้นะครับตอนนี้หญ้าปากคอกขึ้นเยอะมากนะครับ ยี่ห้อที่ผมทำโชว์พวกคุณครับบางยี่ห้อมันก็ไม่ตายนะครับ บางยี่ห้อมันก็ แค่งอมๆเฉยๆนะครับ ยาได้กลัว ยาฆ่าหญ้าตัวนี้นะครับจะใส่หนึ่งร้อยซีซี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากพวกคุณนะครับ ยาที่ดีที่สุดนะครับก็คือยาขยันนะครับเราดูแลผักของเราเรื่อยๆนะครับดูแลบ่อยๆหมั่นเดินเช็คนะครับหมั่นฉีดยานะครับแล้วก็ หมั่น หา สิ่งที่ดีนะครับมาฉีดมาเสริมมาเติมหมั่นรดน้ำให้พอเหมาะนะครับหมั่น ฉีดยาบ่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงที่ใกล้จะได้ขายเราอีก อาทิตย์หนึ่งใกล้จะได้ขายเราก็ค่อยๆเบายาลงนะครับเพื่อความ ปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ มีปัญหาอะไรเหมือนเดิม Facebook นะครับ คนปลูกหอมแบ่งและนะครับฝากกดติดตามด้วย ช่อง YouTube ของผมจะเป็นช่องเดียวที่นะครับมาเผยแพร่เบื้องลึกของการทำการเกษตรนะครับ โลกของการทำการเกษตรนะครับ บางคนอาจจะโลกสวยมันไม่ได้สวยงามอย่างที่พวกคุณคิดนะครับ จะเป็นช่อง YouTube ช่องเดียวนะครับที่ เอาเบื้องหลังความไม่สำเร็จของการทำการเกษตรมาเผยแพร่ให้กับพวกท่านดูนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่รับชมผมจะ ฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อมกับยาฆ่าเพลี้ยและยาฆ่าหนอนในแปลงผักชีแล้วนะครับ อีกห้าวันผมก็จะฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ Facebook คนปลูกหอมแบ่งต้องขอ อนุญาตทำงานแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดติดตามนะครับถ้ามีประโยชน์คุณก็ แชร์ไปในกลุ่มเพื่อนของคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ